สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาระดับภาคอีสานครั้งที่ สิบสอง ค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษ นายชุมศักดิ์ชุมนุมศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาระดับภาคอีสานครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระครูสุทธิธรรมพิทักษ์ กลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาภาคอีสานเขตสอง และดอกเตอร์เสรีแสงลับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาพุทธาราม อุปนายกสมาคมกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนานำคณะผู้บริหารบุคลากรเจ้าหน้าที่ นักกีฬาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจากภาคอีสานจำนวน สาม เขต เข้าร่วมในพิธี ดร.เสรีแสงลับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมหาพุทธาราม อุปนายกสมาคมกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนากล่าวค่ะว่า การแข่งขันกีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาระดับภาคอีสานครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสนับสนุนให้นักเรียนได้เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างนักเรียน คณะครูและผู้บริหาร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร และเพื่อส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติด โดยได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น หก ชนิดกีฬาได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง ฟุตซอล และกรีฑา มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบ คน และครูผู้ควบคุม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ